ดูท้องฟ้าก็เหมือนจะไม่ตกนะฝนวันอาทิตย์เนี่ย จะออกไปหรือจะไม่ออกไปดี ขายของเนี่ย พยากรณ์อากาศก็ยังบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะวันนี้ เดี๋ยวต้องถามอเล็กว่าอยากจะไปไหม กลัวมันไม่มีคนเดินน่ะ รู้ว่าฝนจะตกแล้วกลัวไม่มีคนเดิน อืม ท้องฟ้าก็ไม่ได้มืดครึ้มเท่าไหร่นะทุกคน แต่บอกว่า สิบโมงเนี่ยฝนจะตก ไปถึงบ่ายๆนู่นน่ะ ถ้าเราไปตั้งตอนเช้าเนี่ยก็ประมาณ ถ้าตกเนี่ย ก็เก็บของกลับบ้านได้ตั้งประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงเองเนาะ แต่เล็กก็อยากไปไงทุกคน อืม มื้อเช้าทุกคน เป็นแพนเค้กอีกแล้ว หนุ่มๆอยากกินแพนเค้กแบบ แผ่นเล็กๆ ก็เลย อ้าว จริงๆแม่อยากกินแผ่นใหญ่
อืม
<laughs> นี่ทุกคน ทาเนยนิดนึง
อืม
แผ่นเล็กเลย แผ่นเล็กจริงอะ ให้อเล็กตีแป้งมันไม่ไอ้นี่ลูกมันไม่ค่อยละลาย มันเป็นก้อน ได้ยัง
โอ้โห โอ้โห
นี่รอแป๊บนึง
โอ้โห
เอาไปใส่ละสัว
ใส่ละโส นี่ผม
เอ้าช้อน ชึบ วันนี้ไม่มีกล้วยอ่ะ เมื่อวานนะกล้วยมันแบบ
เขียว
เขียวเลย มาบ่มอีกสามวันก็ยังไม่ได้กินแน่เลย ก็เลยไม่ได้ซื้อกล้วยวันนี้
ไม่ได้ซื้อกล้วยด้วย
ก็เลยไม่มีกล้วยกิน โอ๊ย เกือบไหม ชิบ
ทำไมนี่ร้องไห้ไหม
อันไหนร้องไห้ อันนี้ล่ะ
นี่
ร้องไห้อะ
อือฮึ
อืม ชึบ ชึบโอ้ยหนา
อืม
ชึบ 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 รอแป๊บหนึ่งตึงสอง ชึบ ชึบ กุณรุต
Domulf. Han heter Modulf mamma, men han är bully så de kallar han Domulf.
อืมเดนฟิล์ม
Ja. Mamma vet ju inte mer. Hur ser han ut, mamma?
อืม jag vet ikke.
Helt riktigt, mamma. Det är så han ser ut. För han är en superhjälte.
Som vet ikke.
Ja.
Ja.
Mhm.
Ja. Ja.
Och spela från starten.
Hit.
Ja.
Bra. Ja, det var ju
Men du är den av den också.
Kära.
เสร็จแล้วทุกคน มันอยู่ได้ไหม อยู่ไม่ได้ยังต้องต้องอเล็กต้องหั่นออกนิดนึงตรงนี้
Mhm.
เชอร์รี่ก็ลูกเล็กนิดเดียวทุกคน ยังไม่สุกดีเลยก็ หั่นเพราะว่ามันจะได้ตั้งได้ทุกคน <laughs> เรื่องของเรื่องอะ วางเลยจ้ะ เชอร์รี่มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เหมือนยังมันยังไม่สุกเต็มที่แล้วเขาเอา คือหวานนะแบบนี้หวาน วันนี้ไม่มีกล้วยอะอยากได้กล้วย คนก็ลุ้นว่าแม่ทำอะไรก่อน
Mm. Varför var det så jag filma?
ทำอะไรก่อน ก็เป็นโอ้องุ่น
Ja, sluta filma.
องุ่นต้องหั่นนิดนึงทุกคน น้ำผึ้งทุกคน เงียบกริบ ลุ้นกันใช่ไหม แม่ทำอะไร เสร็จแล้วทุกคน แค่นี้พอ ไปทุกคนกินกัน ยกดีๆ ได้ได้ได้สนู เช้า อืม ได้ไหมทุกคน ได้เนาะ
ได้
อืม ผลไม้รวมวันนี้ ทักทายกันวันอาทิตย์นะจ๊ะทุกคนวันนี้สายหน่อยนะ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีตอนเช้าทุกคน
สวัสดีตอนเช้าทุกคน สวัสดีครับทุกคน
อืม ก็ไม่เช้าแล้วเนาะ จริงๆแม่ตื่นหกโมงทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยลุกขึ้นมาดูอากาศพยากรณ์อากาศบอกฝนจะตก อ่าแม่อเล็กบอกทุกคนก่อนครับ
ครับบอกฝนจะตกเสีย เสีย เสียดายมาก เพราะว่าจริงๆวันนี้จะไปขายของ เพราะว่าวันอาทิตย์
เฮ้ย
แต่ว่าถ้าฝนตกก็ไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าถ้าฝนตกจะไม่มีคนเดิน
ใช่
ครับ
เนาะเสียดายไปหนึ่งวันแต่ยังไม่ตกเลยเนี่ย
ครับมัน
มันบอกว่าจะตกสิบเอ็ดโมง
โกหก มันชอบโกหก
มันชอบโกหก <laughs> ถ้าโกหกวันมันไปโกหกวันอื่นก็ได้เนาะทำไมต้องเป็นวันนี้เนาะจริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็
ครับ อือฮึ
แพนเค้กมื้อเช้าก็ได้พักไปหนึ่งวัน จริงๆก็พักทุกวันเนาะอยากไปขายของนั่นแหละ
ครับ
เออ นี่เนาะ พักทุกวันหรือเปล่า
อืม
พักเล่นเกม <laughs> โอเคทุกคนกินแพนเค้กมื้อเช้าทักทายกันอ่ะกินเลย
ครับ
Varsågod
Den där är min.
อ่ะกองใครกองมันอ่ะสี่คอนโดน่ะ เออมีผลไม้รวมทุกคน วันนี้ไม่มีกล้วย อยากกินกล้วย
Okej, brors, vi äter. Genau.
Vänta, ska vi ta lite syltetøj eller?
กินกินกิน ตามชอบเลย อืม
Okej, brors, vi bra.
อืม
Okej, brors, är det gott? Mm.
Mm.
อร่อย
อืม
Ja, bra. Hallå.
กินไปทุกคน วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ อืม
อือหือ
ลองดู ฝนไม่ตก ดู
เดี๋ยวมันจะมาอยู่ฝนเนี่ยเอ้ยฝนมันหล่อตัวอเล็กพี่น้องจ๋า
อืม
นี่สวยมาก
อันนั้นสวยมาก
Nej, inte den köpte. โอ้
ข้างนี้สวยมากเลย
อีหลี
เออ
เนี่ยนะฮะ Här var det. Oh.
กินกิน ตอนนี้หนุ่มๆติดใจไอ้นี่แล้ว ไอ้แผ่นเล็กมันกินง่ายเหรอ
อือฮึ
อืม มันกินง่าย เดี๋ยวครั้งหน้าแม่ทำแผ่นใหญ่นะ แม่บอกไว้ก่อน เออ แมทธิวก็ชอบแผ่นใหญ่ พ่อก็ชอบแผ่นใหญ่ เมียเล็กชอบแผ่นเล็ก <laughs> คนเดียว
Jag jättegoda också.
Ja, Mm. Mm.
อืม กินผลไม้ไปด้วยมันจะได้นี่ ส้มนะแม่ไม่ได้ผ่าเพราะว่า ก็หั่นครึ่งแล้วก็กินกับแพนเค้กครับ อืม จ้าทุกคน
Nej, men de där husen vi får på glass, de är jättegoda.
จัดใส่ จาน
Svensson.
น่ากินไหม
Okej.
Det är toppen. Och
Ja.
อร่อยใช่ไหมแม่
หืม
อร่อยใช่ไหม
ยังไม่ได้กิน เลย
Just det.
<laughs> กินแต่เชอร์รี่
Varför stressar du henne så mycket?
อร่อยใช้ได้ อร่อยใช้ได้
อือฮึ ส้ม
อ๋อจริงๆต้องทำเหมือนแม่ หลายชิ้นหั่น
ก็เอาหลายชิ้นได้เลยค่ะ
อืม จินตนาการ
อีหลีบ่ เอ้แม่ผมได้อันนี้ร้องไห้
แพนเค้กร้องไห้
อือฮึ
ทำอย่างนี้ทุกคน เอาซอง
Jag har kvar.
คอนโดใครคอนโดมันนะ
อือฮึ
ดูแลตัวเอง
หั่นสอง
อืม
เอาแยมเยอะเพราะว่าเป็นสอง อืม
ฝนบ่ตกหรอกเชื่อเถอะ
อืม
อ๋อครับ
โอ้โหทุกคน อาทิตย์ที่แล้วก็โกหก
อาจจะอืมอาทิตย์ที่แล้วบอกโซน
อ๋อ อืม
อาทิตย์แรก
Ja, nej, jag, jag menar den ma. อาทิตย์แรกmenar jag. Jag menar den.
อืม
Sorry นะ
Ja.
อือฮึ
Slät.
Slät.
Nej.
But why not try cream maybe?
วิถีชีวิตอ่าวิถีชีวิตวันหยุดก็ประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้าไม่ได้หยุดก็ต่างคนต่าง มี <laughs> มีแบบอาหารแบบเร่งด่วนตอนเช้าๆไงทุกคน ไม่ได้กินหรอกอะไรแบบนี้นะ <laughs> แล้วขนมปังชิ้นหนึ่งก็ไปได้ละเช้าๆ
อืม
มีวันหยุดก็เอาซะหน่อย
อืม
<laughs> เอาเลยลูกเอาทั้งหมดนั่นแหละอืม
Oh.
คอนโดสี่สามชั้นบ่
สาม
<laughs> มีคอนโดสามชั้นบ่
อืม
<laughs>
Etage.
อืมเอทาเช
Så här lång, så här lång är du.
Tre pengar.
Men jag fattar inte varför vi fick, fick åka rutschkana igår. Såg att man max fick väga hundra kilo.
Mm. Jag vet inte varför du fick åka. Men det var jättemorsom mamma. Bli igår. Vill du ha
Ja.
Bra, det blir.
Okej.
Jag måste bara testa först.
Mamma, vi har gjort en deal.
วะ
Hemlig.
Ha?
Hemlig.
Hemlig.
Henrik
Hemlig.
Hemlig.
Hemlighet.
Ja.
Det var bra bro.
โอเคทุกคน ตอนนี้มีสาม
สามคอนโดสามชั้นคอนโด
หั่นสาม ยิบสาม แยมใส่สามเลย
โอ้โหน้ำผึ้งก็หวานแล้ว
อืม
Då har du filmar under.
Jag vet.
Så ta med dem och köpa.
เอาของแม่ได้
Okej. Jag skojar bara, mamma.
อเล็กเจ็บ
<laughs> Jag skojar bara.
เอาสิ
Nej.
แม่กินไอ้นี่องุ่น
Jag säger aldrig såhär, nej mamma, det är okej, du bara tar.
ของแม่เหลือสามชิ้น
Mhm.
ทำไมอันนี้ลองคนนี้
หืม
ทำไมอันนี้ลองคนนี้ มันคืออะไร
อืม
Gick det inget bra till jag gör det.
Nu funkar det. Oh!
เชอรี่ เชอรี่นี่ กี่กรัมอะสี่ร้อย
Jag kanสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบหรอ ถูก อเล็กซื้อได้เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ ถ้าเป็นเม็ดแหลมใช่ไหม อืม
เต็มราคาสี่สิบ
เต็มราคาสี่สิบ ถ้าเป็นสมาชิกสามสิบแต่คนที่มีบัตรสมาชิกอืม
ใช่
เมื่อวานแม่ไม่ได้ดูไง
Var är min nummer tre?
Åt upp den först.
Jag äter ju alla samtidigt.
Gled ju isär ju.
Som det ord ไง Som du ser หลังไง
Ja, den gled ju ifrån.
Nej, men den var ju under.
Ja, men den gled ju ut, därför fick den tog slut fortare. Alla såg det utom du. Och du fick... Eh,
Åt du min pannkaka?
och du tror att The Ghost var det här eller?
Jag tror Alex åt den.
Nej, det var spöket Lana.
อเล็กเอาของแม่เลยเดี๋ยวสามผิดเลย
Du tar också en.
เอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่เอา
ไม่เอาครับ
Du vet, jag åker på sån fält att det står så här stora vita bollar ner, ser ut som marshmallows.
Mm.
Han som håller på med det där, där jag jobbar. De ska ha ettusen sjuhundra behöver de ha för att klara sig för, till julen nästa år. Så att säga. Saknas femhundra nu för att det är för torrt i backen. Så det här vädret så behövs det verkligen komma.
ไข่แม่ได้อยู่ <laughs> ยะหมดยัง โอ้โห คิดว่าไอ้ที่เหลือบนนี้เนี่ย ใครจะเป็นผู้โชคดีกินกินให้หมดนี่
Sluta!
ผู้โชคดี
Vad det var han säger, mamma? Förklara till mamma vad du sa. Tyst så.
อันนี้
Vad du säger ผู้โชคดี
ผู้โชคดี
Han säger ผู้พันด้า
ผู้พันด้า
Han Kung Fu Panda, han heter Po.
อ๋อ อ๋อ
Han är lite อ้วนใช่ไหม
เออ กังฟู
Kung Fu Panda. Var ändå lite อ้วน Tjock. Ah, Alex. Bombastic side eye.
ทุกคนฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะ มื้อเช้าง่ายๆเนาะจ้ะกับบ่ง่ายจ้ะ <laughs> กับบ่ง่ายนั่นแหละแต่กับบ่ยากจ้ะทุกคนก็ง่ายๆแพนเค้กเนาะแพนเค้กผลไม้รวมจ้ะทุกคนจ้ะนะเราดูวันนี้ว่าเราจะทำอะไร หรือจะพักผ่อนหรือจะออกข้างนอกเดี๋ยวคอยดูเนาะทุกคนเนาะฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะบ๊ายบาย
Bye bye.